ดีครับวัน ก็คือวันนี้มาพบกับฟ้าใจอยู่ในแบบช่วง Sticky War นะครับ
ลุย
เอ๊ะ
มีใช้ตัวพิเศษอะไรบ้าง สปาร์ตันทอง4ป่ะ
ใช่ แล้วก็สปาร์ตันทอง
กิฟฟอน
แล้วก็กิฟฟอนเยอะ
ตัวฮิล
ใช่ครับ แล้วก็
สังเกตที่เงินอันนี้คือไม่ได้โกงนะครับแต่ว่าเป็นการสะสมเพชร จากการเล่น ด่านอื่นๆที่ชนะมา แล้วก็นำเพชรที่ได้มา ซื้อตัวช่วยใช่ไหม
ใช่
ไม่ได้ใช้เงินจริงสักบาทนะครับ เป็นความสามารถล้วนๆสปาร์ตันทองทำอะไรได้บ้างอะฟ้า
สปาร์ตันทองคืออย่างแรกสามารถ summon หอกได้นะครับ และอย่างที่สอง สับแทงเร็ว แทงเร็ว แทงแบบไวแบบไวมากเลยอะ
อันนี้เป็นคืนที่37แล้วนะครับเป็นด่าน Endless นะไม่มีที่สิ้นสุดครับ Endless โอ้โหดูเอ้ยยังไง
มันแบบ
ฮิวไหวไม่ไหวฮิวไหวไม่ไหวฮิวไหวไม่ไหว
ต้องใช้กิฟฟอน
ตัวฮิวก็ฮิวกันหน้าดู
ทืบ
บัมกระเด็นนะครับ
กินก้างหมดละก้างแม่งทอดแบบกรุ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 บเลยอะ เด็กๆกินข้าวไหม
ถ้าคืนนี้ถ้ามีไอไคไรเดอร์คืนนี้ก็จะไม่จบ
เราจะมาดูกันว่าเราจะไปได้กี่คืนอันนี้เห็นไหมครับว่าเรา เยอะมากเลย เติบเติบแล้วเราก็ ready ครับพร้อมแล้วก็ไปกันเลย เงิน
เงิน
กรณีที่เราไม่มีการอัปเดตก็จะเพิ่มมาด่านละ500 บาท
ใช
อัน่นี้มี barrier แล้วครับเราจะยังไงลุย barrier เลยไหม
ไม่ลุยต้องลอยซอมบี้ครับ
ต้องลอยนะครับ เอาซอมบี้ไปลอย
ถ้าลอยจะสนุกกว่า
แต่ป่าว่าซอมบี้มาด้านหลัง จะเป็นครั้งแรกที่เราถึงคืนที่40ถามว่าทำไมเราใช้เกิน50 ได้นะครับ
โอ้ยเกือบโดน เฮ้ย
ก็เนื่องมาจากเราสร้าง นักขุดเหมือง2ตัว และที่เหลือก็เป็นนักธนูทั้งหมดเลยเมื่อเต็มแล้วเราจึงจะกดใช้ตัวช่วยใช่ไหม
ใช่
เรากดซื้อสปาร์ตัน ที่เป็นทีมสปาร์ตันมา2ครั้งใช่ไหม
ใช่
2อันทีมสปาร์ตันก็จะมีสปาร์ตัน4มีนักธนูมา4กด2ครั้งก็สปาร์ตัน8นักธนูมา8นะครับแล้วก็สปาร์ตันทอง4ตัว ตัวฮิล2กิฟฟอน ถ้านับรวมๆแล้วก็ประมาณ70กว่า
แต่ถ้าไม่รวมนะคุณเหมืองอะนะ
ตอนนี้ฟ้าอาจจะเสียงแหบนิดหน่อยนะครับเพิ่งไปเที่ยวกลับมาจากไปเที่ยวแล้วก็ตะโกนกันมาค่อนข้างนึงนังเลย อุ้ยลุยกันอีลุงตุงนางครับหน้าฐานโอ้โห ยักษ์ก็ไม่ยอมโอ้โหดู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 หูย ดูมันนี่ครับโอ้โห โอ้โหสปาร์ตันทองครับดูดิ โอ้โห อะไรก็ไม่รู้ได้แต่โอ้โหอย่างเดียว ให้มันดูมีอะไรอ้อตายกันไม่ยังมีนัยยะสำคัญ เหลือ68แล้วสปาร์ตันทองตุยแน่ๆดูท่าแล้ว ไอ้นี่จึกจักจึกจักจึกจักไอ้นี่จึกจักจึกจักจึกจัก แล้วอยู่ดีมาหันหลังให้เรายิงไว้สปาร์ตันตัวนี้ เอ้ย39นะ38นะครับ จะถึงคืน40ไหมเนี่ย ถึงหรือเปล่าไม่รู้
เกือบ เราต้องฆ่าให้หมดนะคะเพราะว่า
เราเหนื่อยเลยครับคืนนี้เห็นไหม
เห็นครับแต่เอาฟ้าไปกินน้ำก่อนนะครับ
ปะต่อเลยนะ ด้วยความรวดเร็วไป จาก70เหลือ65แสดงสปาร์ตันอาจจะหายไปแล้ว3หายไหม ไม่หายหายครับสปาร์ตันทองคมไหมเนี่ยสปาร์ตันทองหายไป1
3ยัง3อยู่
อ๋อใช้3ตัวใช่ไหม แล้วก็สปาร์ตันธรรมดาน่าจะสปาร์ตันธรรมดาน่าจะหายไป3นะครับ มีนักธนูหายไปบ้าง
หายไปเยอะต้องเรียกว่าหายไปเยอะแต่
เราทิ้งไปก่อนเราจะไม่ทำลาย barrier ก็คือให้ตัวฮิวมันช่วยฮิวสปาร์ตันเราไปก่อน ฮะ เมื่อเราเลือดเต็มแล้วนะครับเราก็ไปลุยได้อย่างสบายใจ
ทุกคนเห็นเลขตรงนี้ป่ะเป็นเลขที่จะเต็ม50ตรงเนี้ยเนี่ยนะ
ข้างล่างข้างล่าง
ข้างบนตรงเนี้ยเนี่ยนะเห็นป่ะ
ข้างบนมัน40,000
ตัด
กว่าไอ้เต็มแล้วไม่ให้แล้วข้างบนมัน
นะ และตรงนี้ก็กลายเป็นราคาสปาร์ตันไปแล้วนี่
อ่าฮะ เราสามารถซื้อสปาร์ตันได้เยอะแต่ถามว่าเรามี ซื้อได้ไหมเราไม่ได้นะครับเพราะว่าเราเป็นยังไงครับเอาแล้วครับมันปล่อยนักวิ่งมาแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ยนักธนูไปออกกำลังกายกันเฮ้ย
นักวิ่ง อย่างนี้เขาเรียกว่านักวิ่งโอลิมปิก
ว มโอ้โห
นักวิ่งโอลิมปิก
ล้มแบบไม่รู้ตัวรู้ตัวทุบอีกเอามาก่อนนอนกิฟฟันให้มันทุบเอามาก่อนนอนกิฟฟันให้มันทุบ ก่อนนอนกิฟฟันทุบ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 เร็วเร็วทุบเร็วเร็วอุ้ยมึงวิ่งมาทำไมไอ้ อยู่ดีๆนักธนูแล้วก็
อย่าเร่งมากได้ไหม
โอ้โหนักธนูเรามันขยันครับออกไปวิ่ง
ว้าว
โอ้ยนี่ถ้ามียักษ์สัก3ตัวผัดกันกระทืบน่าจะดี มันไม่ให้มันยืนเลยนะครับรับรองถึงคืนที่40เอาอีกแล้ว เอาว่าไม่เป็นไรปล่อยมันปล่อยมันมันถึงเวลาตายมันแล้วเอาคอนนกิฟฟันแล้วกระทืบ บอกให้กระทืบโอ
อัน้นี้เป็นน่าจะเป็นในมาครับอ่ะราคาในมา
ย เฮ้ยรอดครับคืน40แล้วไอ้ยา มันบอดธรรมดา เงินเยอะไปก็เท่านั้นนะครับเพราะช่วงที่เราตายนี่คือ ตายหมดอย่างรวดเร็ว
ก็40มาแล้วนี่
แม่เจ้าคืน40ครับเข้าคืนนี้เลข4แล้วครับ
อัลฟาจำได้นะว่ามีด้านหนึ่งที่อัลฟาเคยเล่นกับป๊าป๊าแล้วก็แบบนานมากแล้วก็มี
มีบาเรียมาอีกแล้วครับให้เราฟื้นฟูตัวเอง
แล้ว ให้แบบฮิวให้เต็มที่อย่างนี้เหรอ
คืนที่แล้วนี้เกือบไม่ตายเลยครับ65หรือ64มีนักธนูตายไป1คนขุดเหมืองเราก็ขยันครับไม่หยุดเลยทีเดียว
กิฟฟอนก็โคตร
เงินเรานี่เยอะมากนะครับ
ผ่านมาหลายคืนแล้วกิฟฟอนยังไม่ตายอีก
แต่ว่าซื้ออะไรไม่ได้เลยครับเพราะว่าตอนนี้เราเกินอยู่ ไปไม่ได้ซื้อสปาร์ตันกับยักษ์ล้วนๆเลยนะครับ
กิฟ
มาแล้วลุยไป
ฟอนนี่โคตรอึดเลยนะครับจะบอกให้
เสียดาย ใช้ซอมบี้กระโดดทุบไป รอกระทืบมาแล้วไอ้ใจแอนมาแล้ว
โอ้ JND ตายฟ้า
ไอ้ใจแอนเดตัวนี้กระทืบไม่ปิวด้วยนะครับต้องบอกว่าแม่งโหดจริง ไปเดินไปใกล้ๆมันกระทืบโว้มโอ้ยปิว เยี่ยม
จริงๆมันขยับไปนิดหน่อยแค่นั้นเอง
เราเดินหน้าไปด้วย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  ไอ้กิฟฟอนต้องอยู่ด้านหน้ามันฮิวได้มันฮิวได้ อ่ะลุยไป กระทืบได้กระทืบ
สปาร์ตันเกือบหมดแล้วอ่ะ
โอ้ย จึงด้วยครับสปาร์ตันทองก็อ้าวติดพิษด้วยสปาร์ตันทองโอ้ยอย่าตายแล้วครับ
จะตายละ
สปาร์ตันทอง
พวกเรา ต้อง
เอาสปาร์ตันทองกลับมาได้ไหม เดี๋ยวเพิ่งคอนโทรลเลยกิฟฟอนให้มันเดินไปหาก่อน สปาร์ตันทองกลับไปครับ
กลับเอาไปฮิวก่อน
นี่แล้วสปาร์ตันเอ้ยนั่นแหละถูกแล้ว
เดี๋ยวติดพิษตาย
รอดไหม ครบครับโอ้ยเก่งมากครับด้วยความฉลาดของอัลฟาครับ
รอด
ทำให้สปาร์ตันเรากลับมา
ดู
สปาร์ตันทองนี่แพงนะเพชรประมาณ500เม็ดเลย
ใช่อัลฟาจะให้ดูราคา นี่คือราคาของสปาร์ตันทองนะครับ
300ใช้ได้ครับแต่ทีมสปาร์ตันก็ไม่ใช่ว่าถูก
แต่ ทีมสปาร์ตันนะส่วนใหญ่ แล้วอัลฟาก็เคยนี่มาด้วยนะครับ อัลฟา เคยเปิดเฉใช่ป่ะแล้วตอนนั้นอัลฟาได้กิฟฟอนพอดีเลยนะ เลดล็อก ไม่มีหินครับมีหินมี ซื้ออะไรไม่ได้เลย เต็มที่ก็ได้แค่ ของโกงบ้าบ้า ขยับมานิดหน่อยนะตัวฮิว
เฮ้ยหมาไม่ หมา เฮ้ย
ตัวฮิวขยับมา
หมามันมาอยู่ในนี้ได้ไงวะ เออ เออ เอองงเอองง ป่าเมื่อคืนแม่งนอนโคตรดีอ่ะ
เมื่อคืนก็นอนดีเหมือนกัน
ป่าไม่ลงมาปะ
มันไปนักวิ่งโอลิมปิกไปแล้วครับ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 
ฉันแบบนอนยาวจนถึงแบบ ไม่รู้ 6 โมงเลยอะ
ลงมาตากผ้าแล้วก็ยาวเลยครับ
ใจตัวเองมาก มีเพื่อนๆคือด้วยใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่
คิดว่ากลัวเพราะว่าไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ยบางทีมันติดอ่ะมันไม่แข็งถึงได้บอกว่าให้ใส่ทีละอันเลยเธอ
ลุยเลยไม่ต้อง control เลย control อย่างเดียวเอาสปาร์ตันทองกลับอย่างเดียวถ้ามันจะตายตายแล้วกลับกลับกลับไปฮิวไปฮิว ไปฮิวไปฮิว ตายไม่งั้นตายไม่งั้นตาย
แกเด็ด
แล้วเรื่องกิฟฟอนอ่ะ
อะไรนะ
แล้วเรื่องกิฟฟอนอ่ะ
กิฟฟอนเลือดเยอะอยู่นี่
อุ้ย
โอ้ยสปาร์ตันทองมาไปแล้วหนึ่ง
ไม่นะ
ข้ามถิ่น
กับ
เลยคือการข้ามถิ่น ข้ามถิ่น
กลับให้แบบเลือดพอได้ก่อน
อืม Los Apple
อุ้ยกิฟฟอนครับอือหือ เอ้ยมันหันหลังเอ้ยอะไรของมันครับ อะไรของมันครับ
ไม่ ไม่นะจะไปได้โดนเลยไทย
มาราคิโน
วันนี้เต็ม50ไปแล้วครับ
นะ
หมดไปแล้วครับแต่ป๊าป๊าซื้อยักษ์ไว้ ไม่งั้นเรียบร้อยแน่
เขียนเพื่อนๆกันอยู่นะแล้วเพื่อนๆจริงๆ
วันนี้คือตายไปเยอะมากเลยนะคืนนี้
เอา
เขาดูก่อนว่าคืนที่เท่าไหร่ วู้ นานมากเลยนะ
ๆ42ครับน่าจะเป็นครั้งแรกที่ทะลุ40มานะครับ
save ไว้ก่อน save
continue continue ไม่เล่นต่อเหรอหรือว่าพอก่อนพอก่อนก็ได้เดี๋ยวเราค่อยมาต่อวันนี้เหนื่อยแล้ว
บ๊ายบายครับ